เลยน้อง1เดือนปั๊มนมได้แค่ครั้งละ 2-3 ออนน้อยไหมคะมีวิธีกู้ยังไงบ้างคะแม่โบจะอธิบายให้คุณแม่ฟังแบบนี้นะคะอันนี้คือเต้านมของคุณแม่นะคะทีเนี้ยแม่โบจะต้องบอกเลยว่า1เดือนปั๊มนมได้แค่ครั้งละ 2-3 ออนน้อยไปไหม จะบอกเลยนะว่าเครื่องปั๊มนมเนี่ยค่ะเขาเป็นอุปกรณ์ที่ถูกออกแบบมานะคะให้คล้ายหรือว่าใกล้เคียงกับการดูดของปากลูกนึกออกไหมคะเนาะเครื่องปั๊มนมเองค่ะเขาอาจจะสามารถที่จะดูดน้ำนมค่ะหรือดึงน้ำนมออกมาจากเต้านมของคุณแม่ได้ประมาณ 50-80% นึกออกไหมหมายถึงว่าคุณแม่ค่ะมีนมในเต้า 100% แต่ว่าเขาอาจจะทำหน้าที่คือสามารถที่จะดูดน้ำนมค่ะออกมาได้อยู่ที่ประมาณ 50-80% หมายความว่าในเต้าของคุณแม่เนี่ยอาจจะมีนมอยู่4ออนแล้วคุณแม่ค่ะปั๊มนมออกมาได้2ออนนมที่คุณแม่ปั๊มออกมาไม่ได้บ่งบอกว่าคุณแม่มีนมเท่านี้คุณแม่ค่ะมีนมในเต้าไม่ต่ำกว่า4ออนแน่นอนนึกออกไหมคะถ้าสมมติว่าคุณแม่ค่ะใช้เครื่องปั๊มนมที่เป็นเครื่องปั๊มนมแบบสำหรับบุคคลทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเพราะว่าเขาจะสามารถที่จะดูดน้ำนมของคุณแม่ค่ะออกมาได้ประมาณสัก 50-80% เพราะฉะนั้นยังมีน้ำนมค่ะเหลืออยู่ในเต้านมของคุณแม่อีกทีนี้ถ้าสมมติว่าเราอะค่ะรู้แล้วว่าเอ้ยฉันมีนมเท่านี้ฉันยังมีนมในเต้าเหลืออยู่อีกฉันจะทำอย่างไรดีแนะนำให้คุณแม่ค่ะคือปั่นจี๊ดนะคะแล้วก็บีบนมด้วยมือต่อและทีนี้ค่ะคุณแม่ลองกลับไปเช็คด้วยนิดนึงวันนั้นแม่โบไปบรรยายนะคะเนาะที่เชียงใหม่นะคะเล่าให้คุณแม่ฟังว่าเครื่องปั๊มนมแล้วก็กรวยปั๊มนมมีผลต่อปริมาณน้ำนมของเราถ้าเรานะคะใช้กรวยปั๊มนมนะคะในขณะที่มันเล็กหรือว่ามันใหญ่เกินไปมีผลอาจจะทำให้ปั๊มแล้วได้น้ำนมน้อยหรือว่าถ้าสมมติว่ากรวยมัน คับแน่นมากจนเกินไปนะคะอาจจะมีผลนะคะทำให้เราเกิดท่อมนมอุดตันตามมาได้เพราะฉะนั้นแม่กลับไปเช็คกรวยปั๊มนมของคุณแม่ค่ะขนาดพอดีกับหัวนมของคุณแม่หรือไม่นะคะเนาะวิธีการวัดก็คือว่าคุณแม่ค่ะปั๊มนมเสร็จแล้วนะคะหรือว่าลูกดูดเสร็จแล้ว คุณแม่ค่ะเอานะคะไม้บรรทัดที่เป็นด้านไม้มิลลิเมตรนะคะมาวัดหัวนมวัดความกว้างของหัวนมของตัวเองวัดได้เท่าไหร่นะคะเนาะเผื่อขึ้นไปอีกประมาณสัก 3-5 มิลยกตัวอย่างเช่นเราหาวัดได้นะคะขนาดความกว้างของหัวนมของเราเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณสัก19มิลลิเมตรใช่ไหมคะแล้วก็เผื่อขึ้นไปอีกประมาณ 3-5 มิลเพราะฉะนั้นขนาดกรวยปั๊มนมของเราก็จะอยู่ที่ 19 20 21 22 22 19 20 21 22 23 24เพราะฉะนั้นกรวยปั๊มนมของเราจะอยู่ที่เบอร์ประมาณ 22-24 แบบนี้เป็นต้นกรวยปั๊มนมมีผลต่อปริมาณน้ำนมของคุณแม่แล้วก็เครื่องปั๊มนมก็มีผลต่อปริมาณน้ำนมของคุณแม่คุณแม่คือจะต้องเลือกเครื่องปั๊มนมนะคะที่มีแรงดูดนะคะที่ใกล้เคียงกับการดูดของปากลูกนั่นก็คือจะต้องเลือกเครื่องปั๊มนมนะคะที่เป็นปั๊มคู่ไฟฟ้า
ที่มีแรงดูดมากกว่า 200 มิลลิเมตรประหลอดแล้วก็รอบของการดูดอยู่ที่ 40-60 รอบต่อนาทีค่ะ
ต้องเลือกนะคะระดับของการปั๊มนมค่ะสูงสุดที่คนอย่างเราจะทนได้นะคะเนาะถ้าเราค่ะเลือกเครื่องปั๊มนมถูกนะคะเนาะเลือกโหมดนะคะมีโหมดกระตุ้นแล้วก็โหมดดูดน้ำนมตอนแรกปั๊มเป็นโหมดกระตุ้นก่อน2นาทีจากนั้นปั๊มปรับเป็นโหมดดูดน้ำนมใช้ระยะเวลาในการปั๊มนมนะคะประมาณ 15-20 นาทีแค่นั้นพอ ถ้าเครื่องปั๊มนมที่ตอบโจทย์กรวยปั๊มนมที่มันใช่แล้วมันถูกใจของคุณแม่ปั๊มนมแค่ 10 นาทีน้ำนมก็ทะลักทะลวงแล้วค่ะคุณแม่คะเพราะฉะนั้นคือแม่โบจะต้องตอบเลยว่าเครื่องปั๊มนมและกรวยปั๊มนมมีผลต่อปริมาณน้ำนมของคุณแม่อันนี้บอกแล้วนะอันนี้บอกคุณแม่แล้วนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า1เดือนคุณแม่ปั๊มนมออกมาได้ 2-3 ออนซ์จริงๆจะต้องบอกเลยว่าไม่น้อยเพราะมันยังมีนมในเต้าของคุณแม่ต่ออีกเพราะฉะนั้นหากคุณแม่ค่ะอยากที่จะมีน้ำนมนะคะเนาะคุณแม่สามารถบีบน้ำนมต่ออีกคุณแม่อาจจะได้น้ำนมเพิ่มมาอีกประมาณ 1-2 ออนซ์เลยก็ได้เพราะฉะนั้นคือจะต้องบอกเลยว่าไม่น้อยนะโดยทั่วไปแล้วค่ะแม่โบจะต้องบอกคุณแม่ว่าปริมาณน้ำนมของคุณแม่ค่ะสร้างเฉลี่ยชั่วโมงละออนซ์ใน1วันมี24ชั่วโมงคุณแม่ก็จะมีปริมาณน้ำนมค่ะเฉลี่ยโดยรวมอยู่ที่ประมาณสัก 20-30 ออนซ์ต่อวันเพราะนี่คือปริมาณน้ำนมของคนปกตินะคะที่เขาสร้างมาโอเคไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราค่ะอยากมีปริมาณน้ำนมที่เยอะๆนะคะเราแค่เอามันออกบ่อยๆเอามันออกบ่อยๆในที่นี้คือลูกดูดก็ได้บีบนมก็ได้นะคะหรือว่าปั๊มนมก็ได้นะคะให้มันได้นะคะทุก 2-3 ชั่วโมงนะคะทำทั้งกลางวันกลางคืนแบบนี้นะคะให้มันได้อย่างน้อย 6-8 รอบต่อวันคุณแม่จะมีปริมาณน้ำนมที่เพิ่มขึ้นเยอะอย่างแน่นอนใคร